จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
นั่นได้ไง
ไอ้
ไม่ฟังเลย
ไอ้หลัง
ไม่ฟังเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ X2 นะครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตรถไอ้หลังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปจากคลิปที่แล้วนะครับว่าจะมาลอง test ดูนะครับว่าถ้าเกิดเราใส่แบตครบแล้วก็ใส่กล่องครบเนี่ยล้อมันยังสามารถหมุนได้อยู่หรือเปล่านะครับเราจะใส่ให้ครบเลยครับพวกประกับคันเร่งพวกเกียร์พวกแบตพวกกล่องนะครับวันนี้นะครับก็จะมาใส่ให้ครบเลยนะครับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องติ X2 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราไปถึงขั้นตอนไหนกันแล้วตอนนี้นะครับไป
แล้วผมจะได้ขับวันไหนเนี่ย
ใกล้แล้วน้องนี่นะครับผมนี่ก็เป็นรถของไอ้หลังนะครับเป็นทรงเชงนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูทรงก่อนอันนี้เราขึ้นแม่แรงเอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะมา test ล้อกันวันนี้ว่าล้อมันยังสามารถใช้ได้อยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีไว้เราไม่อยากใส่ล้อตัวนี้เพราะว่าให้ทุกคนดูมัน ล้อมันน้อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับล้อหน้าเอาล้อหน้ามาดูดิถ้าเกิดเทียบกับล้อหน้าคือมันคนละเรื่องกันเลยนะครับล้อหน้ามัน
แล้วเราจะไปเอาล้อมาจากไหนอ่ะ
อะไรนะ
เราจะไปเอาล้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อใหม่
เอาล้อเก่าไม่ได้อ่ะ
ไหนดูเอ้ยมันถ้าเกิดมันใส่ขับได้ก็ขับตอนนี้ไปก่อนก็ได้อยากลองไหมล่ะ
จะขับได้แน่เนี่ย
เออเอาลองลองลองมาเทียบดิ
เนี่ยฟิวหน้าหน้าใหญ่ไอ้หลังหลังเล็กหน้าใหญ่อ่ะ
เออท้ายไฟแลบปะเนี่ย <laughs> นี่นะครับให้ดูล้อโอ้โหล้อหน้าแม่งโคตรใหญ่อะดูล้อหลังเลยล้อหลังเป็นล้อแม่บ้านนะครับอันนี้ล้อมอเตอร์ไซค์
ไม่แปลกเลยคันนู้นที่ทำอ่ะล้อหน้าเล็กล้อหลังใหญ่อันนี้ล้อหน้าใหญ่ล้อหลังเล็ก
เออนั่นแหละเอาเอาลองดูไงลองดูก็ได้ถ้าเกิด
ไม่เคยมีอะไรดีเขาหรอก
<laughs> ไม่เคยมีสวมส่วนแต่เขาทีตอนนี้เราก็ได้เตรียมของไว้นะครับก็เป็นแบตนะครับเราก็ได้ชาร์จไว้ครบทุกลูกแล้วนะหลังเนาะ
แล้วมี balance หรือยัง
ชาร์จ ยังไม่ได้ balance
เอ้า
เดี๋ยวลอง test ดูเลยแต่ค่อย balance ทีหลังอันนี้เราชาร์จตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะเพิ่งตอนเช้าเพิ่งเสร็จนะครับห้าลูกนะครับทุกคนก็อยู่หกสิบโวลต์เดี๋ยวผมมาวัดให้ดูว่าถึงหกสิบโวลต์หรือเปล่านะครับแล้วก็กล่องนะครับนี่กล่องผมก็ได้ทำการตัดสายไฟออกนะครับเพื่อที่เราจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าวิธีการต่อกล่องเนี่ยต่อยังไงนะครับแล้วก็จะมีสายพ่วงแบตตรงนู้นนะครับอันนี้คือสายพ่วงแบตทำเองนะแล้วก็มีท่อหดมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่เราจะมาทำในวันนี้นะครับขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาวัดโวลต์ให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามันมันครบหกสิบโวลต์หรือเปล่านะครับมาทุกคนมาวิธีการนะครับเราก็คือ ทำให้มันเป็นหกสิบโวลต์นะครับพ่วงกันนะครับก็หาสายพ่วงมาอันนี้คือสายที่ผมทำเองนะ มาวิธีการทำก็อย่างนี้ตามหลังมาดูใกล้ๆเผื่อใครที่อยากจะทำขั้วบวกไปขั้วลบขั้วลบไปขั้วบวกนะครับนี่ อันนี้ขั้วบวกไปขั้วลบแบบนี้
ถ้าขั้วบวกอยู่ขั้วบวกอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่แบบนี้นะครับ ได้สองลูกแล้วนะครับแล้วก็ทิ่มเข้าไปอีกขั้วบวกไปขั้วลบปึ๊บเข้าไป ไปขั้วลบตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็ขั้วบวกไปขั้วลบอีกปึ๊บนี่เห็นไหมฝั่งนี้อีกลูกหนึ่งลูกท้าย ใช้แค่สี่เส้นนะครับห้าลูกอันนี้เป็นสายไฟใช้ที่เราจะต้องเอามาดึงใช้ มาโอเคเดี๋ยวเรามาวัดให้ดูว่าครบหกสิบโวลต์หรือเปล่านะครับเพื่อนๆโดยการใช้มิเตอร์ตัวนี้ปรับไปที่กระแสตรงนะครับ ครบหกสิบโวลต์เปล่าหกสิบหรือห้าสิบกว่าลองดูกัน ปึ๊บพอนี่แล้วก็เทียบนี่ปึ๊บ
เฮ้ยเมื่อกี้ขึ้นหกสิบนะ
หกสิบไหม
หกห้านะ
หกห้าใช่ไหม
ใช่
เนี่ยตอนนี้หกสิบห้าโวลต์อันนี้คือเต็มเต็มแล้วแบตเต็มเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยดีกว่ายัง test ไม่ได้ดิเดี๋ยวเราต้องเขาเรียกว่าทำการเชื่อมกล่องก่อนนะครับเอากล่องมาทำการต่อไฟเข้าแล้วก็พวกสายคันเร่งแล้วก็สายเกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการนำทำไงอันนี้คือเราได้แบตแล้วหกสิบโวลต์ โอเคครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาต่อกล่องกันดีกว่านะครับอันนี้คือเราได้เอาสายเขาเรียกว่าสายคันเร่งนะครับสายคันเร่งแล้วก็ สายสวิตช์กุญแจนะครับดูง่ายๆนะครับสายคันเร่งก็จะมีแค่สามสีตัวนี้นะครับ แต่บางตัวก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ไอ้สามสีที่บอกนี่มันผ้าสามสีปะ
ไอ้รัดคอมึงอะผ้าสามสีอะนะครับส่วนมากก็จะมีสามสีนี้นะครับก็จะมีสีแดงสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับก็จะมีสายบวก ห้าโวลต์แล้วก็สายลบแล้วก็น่าจะเป็นสายสัญญาณคันเร่งนะฮะตัวนี้นะโอเคแล้วก็สองสายนี้ก็จะเป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับให้เราทำการก็กล่องมาเลยอะกล่องเดิมๆมาเลยมันจะมีอยู่สามเส้นใช่ป่ะที่มันติดกันมาจากปลั๊กตัวนี้ไปไหนวะ อาสัตว์ปลั๊กหายโอ้นี่นี่ก็จะมีสามเส้นกับปลั๊กตัวนี้นะครับแต่ผมไม่มีปลั๊กแบบนี้นะผมก็ต้องต้องแบบว่าเดินตรงนะครับก็จะมีสายเส้นใหญ่สองเส้นนะครับจะเป็นสายไฟเข้าตรงนี้นะครับ
ถ้าเดินเลี้ยวไปเลยไหม
ลบ ฮะ
ถ้าเดินเลี้ยวไปเลยไหม
อะไรนะ
ถ้าเดินเบี้ยวไปเลยไหม
อะไรเดินเบี้ยว
แบบเดินตรงแล้วถ้าเดินเบี้ยวไปเลยไหม
ก็จะโดนหมัดกลัวเดินเซมาก็โดนหมัดกูเท่านั้นแหละไม่มีอะไรมากมายเลยน้อง นะครับก็จะมีสายใหญ่สองเส้นนะครับจะมีสายไฟเข้านะครับสายไฟเลี้ยงนะครับสองเส้นก็มีบวกกับลบนะครับแล้วก็จะมีสายเส้นน้อยที่มันติดมากับตรงนี้ก็จะเป็นสายสวิตช์กุญแจนะครับสายสวิตช์กุญแจทำโดยการที่เราต้องหาไฟบวกเข้ามาเลี้ยงตัวนี้นะครับโดยการที่ ถ้าเกิดเราไม่มีเราไม่มีสวิตช์กุญแจเราต่อเข้ากับตรงนี้ได้เลยนี่เราต่อคู่กับตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเราอยากจะใส่กุญแจเราต้องเพิ่มกุญแจเข้ามานะครับโดยการที่เอาสายสองเส้นนี้มาใส่ตรงนี้เส้นหนึ่งแล้วก็ฝั่งตรงนี้เอาไปเข้าบวกนะครับ
พี่ตี
อะไร
หนูงงอย่างหนึ่ง ถ้าไม่มีสวิตช์กุญแจตอนเราเปิดรถเราเปิดยังไง
ก็เสียบแบตแล้วก็ติดเลยไง
ใช่เหรอ
ใช่ถ้าเกิดใครอยากทำแบบนั้นก็ทำได้แต่
แน่ว่าอันตรายว่ะ
เออแต่เรามีปลั๊กกุญแจเราก็ต้องใส่ปลั๊กกุญแจนะอันนี้คือเราก็ต้องทำการใช้เทปพันหรือว่าเอาท่อหดใส่ก็ได้นะครับฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้นะครับก็เอามาเข้าตรงบวกตรงนี้นะครับ โอเค ตัด ใช้เครื่องมือถูกประเภทนะนี่คือผมใช้ผิดละหนึ่งแล้วก็ปอกสายนี้ปาก ปาก นี่
เก่งแหละปอกสบายเลย
อ๋อมันมีเครื่องมือไงถ้าเกิดเห็นไหมถ้าเกิดมีเครื่องมือไหมมันปอกได้ทีนิดก็ได้เนี่ยปอกงี้ก็ได้ ปอกให้มัน สวยๆนะครับแล้วก็เอาสายฝั่งนี้นะครับสายที่มันมาจากสวิตช์กุญแจเนี่ยต่อเข้ากับฝั่งนี้ ต่อเข้ากับบวกเลยเออแบบนี้เลยนะครับหลังจากที่เราเชื่อมเอ้ยมันมันลืมใส่กูลืมใส่ท่อหดว่ะเอาใส่ท่อหดก่อน กันไว้กันไว้กันไว้ดีกว่าแกพัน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 เอ้ย กูจะใส่ท่อหดตรงนี้ทำไมวะหลัง ไอ้เหี้ยกูมั่วใหญ่แล้วเนี่ย เราใส่พันเข้าไปก่อนมั่วแล้วผมมามั่วละเริ่มเบลอร์ละ เพราะว่าเราก็ต้องใช้สายสายสายตัวนี้ที่ผมได้ทำไว้ไหนวะนี่นี่นี่ อันนี้ก็เป็นสายไฟเลี้ยงแบตนะครับอันนี้คือทำไว้ชั่วคราวก่อนนะครับยังไม่ได้ทำใช้ถาวรนะ
แต่ก็ใช้ถาวรเหมือนเดิมเลย
ยัง มาปอกสายไฟเส้นใหญ่ปึ๊บเข้าไป ปอกเสร็จปึ๊บเอามาเข้าบวกตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอาท่อหดมาใส่ ท่อหดฝั่งบวกก็สีแดงใครจะใส่สีดำก็ได้แล้วแต่ชอบแล้วแต่ถนัดแต่กูจะใส่สีแดง ลากมา ลากกันมา ลากมันมาหุ้มหุ้มไว้ก่อนแล้วเราค่อยเดี๋ยวเราค่อยมาพ่นความร้อนทีหลังฝั่งบวกก็ได้ละแล้วก็พร้อมกับสวิตช์กุญแจ นะครับอันนี้เราได้บวกละต่อไปลบลบทำเหมือนกันแต่ลบไม่ไม่ต้องมีสายไฟอะไรเยอะแยะมากมาย ลบก็คือลบเลยทำไม่ยากนะทุกคนถ้าเกิดแบบว่าลองศึกษาดีๆทำไม่ยากนะทำได้หมดแหละ อ่ะได้แล้วแล้วก็เอาท่อหดมา ใส่ แค่นี้ ได้ละไฟเข้ากล่อง
แค่นี้นะ
เออไฟเข้ากล่องพร้อมกับสวิตช์กุญแจพร้อมพร้อมเปิดติดเลยนะ แต่ว่ายังบีบไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่คันเร่งนี่เสร็จละ ต่อไปคือ นี่เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่คือไฟบวกอันนี้คือไฟลบนะแล้วก็จะมีสวิตช์กุญแจนะครับแค่นั้นเองแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการ พ่นความร้อนก่อนให้มันแข็งแรงก่อนแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาเดินสายคันเร่งกับสายเกียร์กัน โอเคครับทุกคนมาต่อไปนะครับอันนี้คือผมได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรทำการพ่นความร้อนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็แข็งแรงนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับดึงไม่ขาดแต่จะดึงแรงขาดแน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนต่อมานะครับที่เราจะทำก็คือเป็นสายคันเร่งนะครับผมนี่สายคันเร่งนะครับสามเส้นนี้นะครับ เราตัดออกก่อน ปึ๊บ สายคันเร่งสามเส้นมันก็จะตรงสีนะสายคันเร่งอ่ะ นี่นี่จะแล้วจะ นี่นะครับสายคันเร่งก็จะมีเส้นสีดำสีเขียวคาด คาดอะไรวะหลังวะ
คาดเอว
ไม่ใช่ คาดม่วงสีเขียวคาดม่วงนะครับแต่บางเส้นก็จะเป็นสีเขียวเลยนะครับอันนี้สีเขียวคาดม่วงแล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับมองง่ายๆนะครับ โอเค มาแล้วก็จับจับใส่ เขาเรียกว่าอะไร จับใส่ให้ตรงสีแค่นั้นเองสายคันเร่งนะครับ มาทำเลย อันนี้ก็จะเป็นสายบวก อันนี้เป็นสายลบ อันนี้เป็นสายสัญญาณ สายสัญญาณสายสัญญาณ อืม
ทำไมพี่ไม่ใช้เครื่องมือที่มันตัดง่ายๆวะ
ดูมันลำบากดีไง เอาดูนะถ้าเกิดกูใช้เครื่องมือนะ เครื่องมือนะ อืม อืมปอกสองเส้น
แค่นั้นแหละ
อืม
จบ
นี่ ถ้าใช้เครื่องมือใช้ง่ายแต่ไม่อยากใช้ไงมันไม่ลำบากพออ่ะ เพื่อความลำบาก
ชีวิตเกิดมาง่ายก็ยังทำให้ลำบากอีกเนาะ
เออ มาแล้วก็หาท่อหดขนาดไซส์เท่ากับ ของที่เราต้องการ เนี่ยท่อหดเรา ใหญ่ไปปะวะ ไอ้เหี้ยเหมือนจะใหญ่ไปนะ แต่มันใหญ่สุดก็มีแค่นี้ปะวะ เอออันนี้แหละได้แล้ว สีเขียวใส่สีเขียวใส่ท่อหดก่อนใส่ท่อหดก่อน ใส่ท่อหดก่อน สีเขียวใส่สีเขียวเนี่ย สีดำใส่สีดำ ท่อหดใส่เข้าไปก่อนอุ้ยนี่ใหญ่ไปว่ะ ใหญ่ไปใหญ่ไป อันนี้เท่ากันนะโอเค สีดำแล้วก็สีแดงเส้นสุดท้าย ไอ้รถพวกเนี้ยมันไล่สายง่ายมันไม่เหมือนพวกรถมอเตอร์ไซค์ ถ้ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะถ้าเกิดจะไล่สายต้องใช้พวกมิเตอร์วัดเลยแต่อันนี้คือมันเป็นแบบว่าวงจรง่ายๆไงเพื่อนแค่แบบมีประกับคันเร่งแล้วก็ล้อแล้วก็ เกียร์แค่นี้เองมันใช้สามอย่างแต่ถ้าเกิดเป็นรถที่สมบูรณ์แบบมันจะมีพวกพวกไฟหน้าไฟอะไรเข้ามาด้วยไง ไฟหน้าไฟเบรกไฟอะไรเงี้ย
เรามาทรงเซ็งอยู่แล้ว
เออเรามันง่ายๆเราก็ต้องต่อแบบง่ายๆนะ
ขับกลางคืนไม่ได้
ใช่
ไม่งั้นตาย
โอเคอันนี้สาย สายคันเร่งได้ละนะครับมา อันนี้คือสามารถใช้งานได้แล้วนะ
ฮะ
สามารถใช้งานได้แล้วเรา
ใส่ได้เลยไหม
เราไม่ต้องใส่เกียร์ก็ได้ มันสามารถบิดออกแต่ถ้าเกิดเราใส่เกียร์มันจะปรับได้หนึ่งสองสามมันได้ถึงเกียร์สามมันแรงมาก
แล้วแล้วถ้าไม่ใส่มันอยู่ที่เกียร์อะไร
ไม่แน่ใจว่ะต้องลองดูลองดูก่อนไหมล่ะ ลองดูก่อน
กูว่าแบบมีเกียร์มันจะดีกว่านะ
ลองดูก่อน
ไม่ใช่ไม่ใส่เกียร์ไม่มีเกียร์หนึ่งนะ
เออลองลองดูลองดูก่อนก็ได้เดี๋ยวลองดูให้ test ดูก่อนว่ามันจะติดหรือเปล่าแค่นั้นเอง อันนี้ครับก็จะเป็นสายเฟสนะครับสายเฟสก็เสียบตามสีล้อเลยนะครับสีเขียวใส่สีเขียวนี้ นี่ สีเขียวใส่สีเขียวสีเหลืองใส่สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินใส่สีน้ำเงินตรงนี้ แล้วก็สาย Hall sensor ดูสีให้ตรงกันด้วยนะ เออเขียวเหลืองเขียว น้ำเงินโอเค อ่ะสาย Hall sensor ตรง มา อันนี้กล่องเรา
<laughs> วางกล่องโคตรสุเพศอ่ะ
เออ มาบวกใส่บวกลบใส่ลบ จะได้ปะวะหลังวะกลัววะ
ได้ดี ไอ้เหี้ย
<laughs> หลังตกใจ โอเค พร้อมเปิดตัวนี้กุญแจ
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่เล่นที่ไหน
ไม่ไฟมันเข้ากล่องไงตกใจที่อะไร
อ๋อ
มันตกคว่ำไปดูนู้นอย่ามันซูมหน้ากู เราเปิดสวิตช์กุญแจดูว่ามันจะติดหรือเปล่า
เต็ปหกสิบห้าจุดหนึ่งโวลต์
หกสิบห้า เออเฮ้ยล้อหมุนหน่อยหลัง หลังล้อหมุน
เฮ้ย
งุ้ยล้อหลุดไอ้
เฮ้ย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 แรงเกินแรงเกิน
ไอ้สัตว์เอ้ยล้อหลุดเอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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  เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำพลาดไปหน่อย นะไฟยังคากล่องอยู่เห็นปะ ฮะอันเนี้ยคือทำให้มัน spark เดี๋ยวกูจะทำให้มัน spark อีกรอบนึงนะแปะเลยทีเนี้ย กลัวเหรอ ทุกคนว่ะล้อมันไม่นี้ว่ะล้อมันแบบว่า อุ้ย โอ้
แล้วมันไม่แน่นหนา
เออ
มันต้องเอาแบบ อะไรอ่ะกดให้มันเข้ามากว่านี้เพราะมันไอ้นี่มัน สั้นไปไอ้เนี่ย
มาโอเคเรามา test กันว่าจะติดหรือเปล่าไอ้หลังลองลองดูนะอันนี้ spark อีกรอบนึง แปะเลยอะ ดูนะ เนี่ย แค่นี้เองง่ายๆโอเค
ถ้ามันดูดพี่ขึ้นมาหนูไม่ตลกเลย
มันไม่ดูหรอก
หนูปล่อยด้วยหนูไม่เตะซ้ำด้วย
ดู หกสิบห้าเหมือนเดิม test ดู ล้อ
โอ้ย ชีวิตนี้ กู
เย้ยมันแรงเกินอ่ะ สงสัยต้องเอาล้อแยกออกมาก่อนละเอาล้อเดี๋ยวล้อแยกมาแล้วเดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่าอย่างนี้ไม่ work แน่อย่างนี้รถกูน่าจะพุ่งชนเบนซ์อ่ะ เฮียกูว่ามันแรงกว่าตอนที่เราทำครั้งแรกอีกเนี่ย
จริง
ใช่ไหม โอเคแป๊บนึง
มันเป็นเพราะอะไรวะ
มันมันหลุดง่ายมันแบบว่ามันไม่ตรงล็อกมันล้อมันไม่ตรง
ไม่ทำไมมันแรงกว่าเดิม
แบตมันเต็มไงก็บอกครั้งนั้นแบตที่ชาร์จแบตมันพัง โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราขอเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ขอใส่ swing arm ของมันก่อนมันเพื่อที่ให้มันล็อกตรงตรงรุ่นมันโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงโอเคตอนนี้นะครับเราก็ได้ให้หลัง <laughs> ให้หลังนะครับเป็นตัวหนูทดลองนะครับในการจับล้อครั้งนี้นะครับต้องจับดีๆนะไอ้หลังเดี๋ยวโดนมือนะเว้ย ลองหมุนดูก่อนดิโดนนะ โอเค โอเคผ่านมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่ม test กันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับเปิดปิดสวิตช์ก่อน ปิดสวิตช์ปุ๊บแล้วก็
อ๋อน่ากลัว
เสียบปลั๊กปลั๊กเราอยู่ไหนเมื่อกี้นี้ปลั๊กสีแดง นี่นี่ คอยดูนะแป๊ะอีกรอบหนึ่งนะ
พี่ปิดแน่แล้วใช่ไหม
ปิดแล้ว ดูนะ ไอ้หลังกลัวไอ้หลังกลัว โอเคเสร็จแล้วนะ
อ่าน่ากลัว
เอาละครับเปิดสวิตช์กุญแจก่อนเอ้ยไม่โฟกัสเลย สวิตช์กุญแจปรับ
อ้าวน่ากลัวน่ากลัว
หกสิบห้า
ทำไมมึงก็ต้องอยู่ตรงนี้ด้วยวะมึงเกิดไปอย่างนี้ด้วย
พร้อมยัง พร้อมยัง
มันจะหมุนด้วยเหรอ
มันจะหมุน จับนะจับมัน
เหี้ยไม่ไหวพี่สีไม่จะล้มไอ้เหี้ย
แค่นี้เองนะ
แล้วนิดเดียวนะไม่จะล้ม
อันนี้แค่นิดเดียวเองนะหลัง
ไม่จะล้ม
อันนี้นึงนิดนึงลองดู
เดี๋ยวไม่จะล้มเลย
จับไว้จับไว้เออเพิ่มความแรงเรื่อยๆ อย่าปล่อยนะ
พอแล้ว
อันนี้สุดละอันนี้น่าจะเป็นเกียร์สอง เสียเสียงเสียเสียงน่ารักอยู่นะ จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
นั่นนั่นไง
ไอ้
ไม่ฟังเลย
ไอ้หลังไอ้เหี้ยแม่งปล่อยเลยที่หว่าไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ฟังเลยอ่ะ มันหลุดไปเลยอ่ะ
ปล่อยพอแค่นี้พอ
มันหลุดไปเลยอ่ะ
พอเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ให้มันแข็งแรงกว่านี้
เกือบไปแล้วมือกู
อันนี้ก็ว่าประมาณเกียร์สองเนี่ย เลยก็ประมาณนี้เพื่อนๆให้ดูไว้เมื่อกี้เกือบชนเบนซ์อะคิดเอา แบตยุบไป ศูนย์จุดสอง
ดีนะตอนแม่งล้มมันดึงมันข้างหลังได้อ่ะ
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
โอเคประมาณนี้นะครับเรามา test ให้ดูว่าล้อกับแบตกับพวกกล่องเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามา คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาใส่เกียร์ใส่อะไรให้มันเรียบร้อยพร้อมขับดีกว่านะแบบนี้มันค่อนข้างที่จะลายเราเรามา test ดูเฉย แล้วก็ยางตอนนี้ยางคือยางมันแตกไป นะครับยางมันแตกไปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยางอะนะครับประมาณนี้ไอ้หลังเสียงๆกันไปไว้คลิปนี้ ไป
กดได้เพราะมึงนะไม่กดไลค์กด subscribe กันด้วย
เออเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันเพราะว่า เราทำสุดความสามารถเลยนะเพื่อทุกคนนะครับผมโอเคครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ไอ้ช่องติ X2 เลยนะครับแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำให้มันขับได้กันดีกว่านะครับคลิปนี้เรามาลอง test อุปกรณ์ต่างๆให้ดูเฉยๆว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่าก็ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพอยู่เหมือนกันนะครับครั้งที่แล้วที่เราเอาไปลองแล้วไอ้หลังล้มอ่ะคือตอนนั้นแบตมันยังไม่เต็มเว้ยแต่ตอนนั้นคือแบตมันเต็มเต็มมากๆแล้วนะครับเกียร์ที่ผมลองไปนี้เมื่อกี้นี้น่าจะเป็นเกียร์สองนะเออแต่เกียร์สองนี่คือวีดวีดละเสียงแม่งวีดละนะครับโอเคไปเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยไปเจอกัน